ฉันขอเชิญทุกคนไปกินข้าวที่โรงอาหาร อะไรนะ นายว่าไงนะ โรงอาหาร ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมโรงอาหาร ดูสภาพเขาแล้วก็ได้แค่โรงอาหารสินะ ฉันเลี้ยงเอง ก็แน่นอนว่าฉันต้องเป็นคนเลือกสถานที่สิ เพื่อนๆทุกคนไปรวมกันที่โรงอาหารตอนนี้ได้เลย เรียกน้องๆของพวกเธอไปด้วยก็ได้ โรงอาหารก็ไม่เลวนะ เปลือกแตงโมผัดกับเม็ดมะม่วงก็ยังไม่เคยกินเลย แม้รสชาติที่โรงอาหารไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ยังไงก็อิ่ม โรงอาหารมืดขนาดนี้ นายยังกล้าเชิญงั้นหรอ พวกปากพล่อย มีปัญญานายก็เลี้ยงด้วยสิ เอาไงดี โรงอาหารใครจะไม่มีปัญญาเลี้ยง ถ้าจะให้ฉันเลี้ยงก็ยังได้ ใครอนุญาตให้แกพูดเรื่องไร้สาระกันวะ ไปบอกทุกคน วันนี้ให้ไปเจอกันที่โรงอาหาร เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ลูกพี่ ครั้งนี้ให้เราทุกคนกินให้หลินเทียนมันจนไปเลย ไอ้บ้า ที่เราจะกินต้องไม่ใช่ของไอยาจกนั่น โรงอาหารนักเรียน นี่หลินเทียน ผู้ขี้เหนียวเลี้ยงทุกคนในชั้นเลยหรอ ทั้งชั้น ฉันได้ยินว่าทั้งโรงเรียน เวอร์ขนาดนั้นเชียว ข่าวครั้งที่แล้วแพร่กระจายไปหมดแล้วงั้นหรอ หลบไปให้หมด ร้านอาหารเจียงหาว วันนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันขอเลี้ยงข้าวทุกคนเลย ใครไม่ชอบกินที่โรงอาหารก็มากินที่นี่ได้ กุ๊กจากโรงแรม5ดาวของลูกพี่เจียงหาวเอง รับรองความอร่อย ว้าวหรูหราอลังการมาก อร่อยกว่าโรงอาหารแน่นอน ลูกพี่เจียงของเราใจดีมากอยู่แล้ว ของพวกนี้ปกติพวกเธอหากินไม่ได้หรอก ไม่เหมือนคนจนบูดเน่าบางคนเสแสร้งแกล้งทำเป็นใจกว้าง จริงๆขี้เหนียวอย่างกับอะไรดี หลินเทียน พวกเรายังกินไม่ได้อีกหรอ หิวมาก พวกเราไปหาอะไรรองท้องก่อนดีกว่า ค่อยกลับมากินกับหลินเทียน เฮ้อ ปีสองปีนี้ใช้จ่ายเงินจะไม่ให้คิดมากได้ยังไง ขออภัยคุณหลิน จัดเตรียมวัตถุดิบที่คุณต้องการค่อนข้างใช้เวลา แม้จะช้าไปหน่อย แต่มาถึงแล้วก็โอเค นี่มันคืออะไร เปิด ลูกพี่เจียงต้องกลัวว่าพวกเรากินไม่อิ่ม เลยส่งอาหารมาเพิ่มให้พวกเราแน่ๆ ที่แท้ก็คือเชฟกับวัตถุดิบอาหาร ลูกพี่เจียง ถ้าต้องการเพิ่มอาหารให้พวกเขา สั่งพวกเรามาคำเดียวก็ได้แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องแอบติดต่อเองเลย ใครอยากกินอาหารที่หรูที่สุดในโลกก็รีบเข้ามาต่อแถวเร็ว วันนี้ลูกพี่เจียงมอบสวัสดิการดีๆให้ทุกคน สมุนเบอร์2คนนี้แอบเป็นคนจัดการงั้นหรอ ทำได้ไม่เลวนี่ วันหลังจะเลื่อนขั้นให้เป็นหัวหน้าสมุน ไม่ผิด ฉันเจียงหาว ชอบที่จะเห็นทุกคนมีความสุข เรื่องเงินอะไรกัน มันไม่ใช่ปัญหา ยินดีต้อนรับ ฉันก็คือ พวกเธอช้าเกินไปแล้ว บอกแล้วไง เงินไม่ใช่ปัญหา เพิ่มเป็น2เท่ายังได้ ขอโทษที่ทำให้รอนานค่ะ ฉันเป็นคนดูแลงานครั้งนี้ของคุณ ฉันชื่อสื่อชื่อลี่ คุณสามารถเรียกฉันว่าเซียนซื่อลี่ค่ะ อะไรนะ เสี่ยวลี่หรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เริ่มทำอาหารได้ เสี่ยวลี่ อย่าลืมเพิ่มข้าวให้ฉัน2ถ้วยด้วยนะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำแก้ร้อนในให้ฉัน1ขวด ที่แท้ก็ไม่ใช่เชฟที่ลูกพี่เจียงส่งมาหรอ หลินเทียน เดิมทีแอบซ่อนความเป็นคนบ้านๆหรอ ถึงได้สั่งเชฟกับวัตถุดิบลอยฟ้าลงมากับเฮลิคอปเตอร์ได้ สนามนี้ลูกพี่เจียงถูกเปรียบเทียบอย่างสมบูรณ์เลยอะดิ หรือว่าพวกเราจะไปลองชิมอาหารที่โรงอาหารดูสักหน่อย หลินเทียน หาเรื่องฉันครั้งแล้วครั้งเล่าเลยจริงๆ ก็แค่กระโดดร่มง่ายจะตาย อาหารที่อร่อยมันขึ้นอยู่กับเชฟ เชฟของฉันล้วนเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก แล้วฉันก็ยังมีเชฟคนหนึ่งเป็นถึงเชฟระดับ5ดาว เชฟที่หลินเทียนหามาจะเทียบอะไรกับเชฟของฉันได้ อาจารย์ครับ ช่วยสอนอาหารอีก 2-3 อย่างที่เหลือให้ผมได้ไหมครับ ตอนนี้ผมฝีมือพัฒนาแล้วนะครับ ตอนนี้เธอก็ระดับ5ดาวแล้ว ฉันจะฝืนๆสอนให้ แต่ได้แค่อีก2อย่างละกัน นี่แก กลับมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะไล่แกออก ขอแค่ได้เรียนทำอาหารกับอาจารย์ จะฆ่าฉันให้ตายยังไงก็ยอม อะไรกัน ฉันรู้สึกหิวแล้วนะ ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ คุณเชิญพักผ่อนก่อน เดี๋ยวอาหารอีกสักครู่ก็เสร็จแล้วครับ เล่นตลกอะไรกันเนี่ย ไอคนกินบนเรือนขี่รถบนหลังคา บอกมานะ มันให้ข้อเสนอแกอะไรกับแก ฉันได้เห็นธาตุแท้ของแกแล้ว ต่อไปไม่ต้องมาเป็นพวกฉันอีก นี่มันอะไรกันครับลูกพี่เจียง หลินเทียน ฉันจะรอดูพวกเชฟไก่กาพวกนี้จะทำอาหารอะไรออกมาได้ คุณหลินคะ สลัดอาหารอย่างแรกของคุณเสร็จแล้วค่ะ ฮะ สลัดคืออะไร เธอเอาข้าวมาให้ฉันสักถ้วยก็ได้ นี่ ขอเชิญทุกคนรับประทานก่อนจะดีกว่าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าขำจริงๆ สลัดนี่มันก็แค่ผักกาดขาวใบหนึ่งไม่ใช่หรอ สลัดนี้อร่อยสุดยอดเลย ผักกาดขาวอร่อยอยู่ แต่คงไม่เวอร์ขนาดนี้มั้ง คุณลองมองดูผักกาดขาวนี่ให้ดีๆสิ สลัดรูปร่างเหมือนผักกาดขาวจานแรกนี้ จริงๆแล้วถูกทำขึ้นโดยเห็ดถ่านด้วยเทคนิคอาหารจากโมเลกุลต่างๆ ส่วนสีเข้มคือเห็ดถ่านดำ 11,000 หยวนต่อกิโลกรัม ส่วนสีอ่อนคือเห็ดถ่านขาวที่ราคาแพงยิ่งกว่า และก้านใบเล็กๆของผักกาดขาวถูกทำขึ้นโดยทาครีมหอยหิมะ ผักกาดขาวทุกใบสามารถลิ้มรสได้ทุกคำ ทุกคำราคาอยู่ที่ 30,000 หยวนขึ้นไป รสชาติก็โอเคดีนะ อร่อยกว่าของโรงอาหารนิดหน่อย ดีกว่าโรงอาหาร โอเค อาหารพร้อมแล้ว แม้ว่าจะตั้งใจทำหน้าตาออกมาเหมือนที่โรงอาหาร แต่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้ยังไงล่ะ ทุกคำล้วนเป็นเงินสินะ หรือท่านหลินเทียนกินอาหารหรูอันโอชะจนชินแล้ว ก็เลยชอบอาหารของโรงอาหารงั้นหรอ ทำด้วยเทคนิคน้ำร้อนของผักกาดขาว ฟรีซุปโรงอาหารไร้น้ำมัน หน่อไม้ฝรั่งหายาก และเนื้อหมูขนแกะที่ใกล้จะสูญพันธุ์ หมูเส้นผัดกระเทียมใส่พริกที่แทบจะไม่มีเนื้อหมูเลย ปรุงรสด้วยหญ้าฝรั่น มะเขือเทศผัดไข่พร้อมข้าว ปรุงด้วยซอสมะเขือเทศพิเศษ และกระเพาะปลารูปทรงโลก นี่อร่อยกว่าอาหารของเจียงหาวมากๆเลยนะ ฉันว่าชื่อเรียกของลูกพี่เจียงหาวชื่อนี้ไม่เหมาะสมที่จะเรียกแล้ว เขาจะเจ๋งกว่าลูกพี่หลินเทียนของพวกเราได้ยังไง ท่านหลินเทียนสิถึงจะเป็นมหาเศรษฐีตัวจริง เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ หลินเทียนแอบซ่อนความรวยไว้งั้นหรอ แล้วฉันต้องพ่ายแพ้แบบนี้งั้นหรอ ขอโทษนะคะ คุณหลิน คุณมีความสุขในการทานอาหารไหมคะ โอเค โอเค มีอย่างหนึ่งที่ไม่โอเคก็คือ น้ำที่เอามาให้ฉันเย็นเกินไปหน่อย นั่นมันน้ำเปล่าสวีซานเลยนะคะ แต่ช่างเถอะค่ะ คุณหลินมีความสุขก็ดีแล้วนะคะ แล้วก็นี่เงินของคุณที่ยังเหลืออยู่นะคะ นี่คือส่วนที่คืนให้ค่ะ ยังคืน ไม่ต้องคืน เอาไปซื้อกระเป๋าเครื่องสำอางของแพงๆใช้ซะ โคตรใจปั้มโคตรเท่เลย ทำไมฉันรู้สึกว่าหลินเทียนหล่อขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ภารกิจทั้งหมดสำเร็จแล้ว ถ้ากระเพาะฉันใหญ่กว่านี้ก็คงจะดี คงจะกินข้าวได้มากกว่านี้ ภารกิจสำเร็จ รางวัลสำหรับภารกิจ โฮสต์ได้เลือกแล้ว เครื่องสุ่มจับรางวัลเพิ่มประสิทธิภาพอัตโนมัติ เริ่มจับรางวัล เดี๋ยว บ่อรางวัลคืออะไร หยุด เอ๋ มันเพิ่มประสิทธิภาพส่วนไหนกัน ตาลุกวาว นี่มีระบบที่สามารถปฏิบัติต่อผมได้จริงๆหรอ คุณหลิน คุณเป็นอะไรไปคะ ชีวิตนี้ของฉันไม่มีอะไรน่าเสียดายอีกแล้ว หลังจากเลี้ยงข้าวที่โรงอาหารและทุจริตในการสอบ ราวกับว่าหลินเทียนได้กลายเป็นคนดังในมหาวิทยาลัย หลินเทียนเรียนที่นี่หรอ แม้ว่าคดีการปล้นจะจบลงไปแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลอยู่ดี เราเลยต้องมาพบหลินเทียนด้วยตัวเอง นี่พวกนายรอเดี๋ยว ลุงตำรวจป้ามีเรื่องอะไรหรอครับ เรียกใครป้าฮะ ฉันชื่อโจโฉเว่ยเว่ย อย่างน้อยเรียกฉันว่าพี่สาวก็ได้ แฮะแฮะ ใช้ถุงพลาสติกใส่ของแบบนี้ เหมือนฉันจะเคยเห็นที่โรงเรียนของพวกเธอ เขาใช้กันแบบนี้หรอ ป้าตำรวจครับ ป้าไม่รู้หรอว่าตอนนี้กำลังอินเทรนด์ ใช่ป้า นี่เป็นเทรนด์ของท่านหลิน พูดถึงยังคิดถึงเมื่อ มื้ออาหารแสนอร่อยวันก่อนอยู่เลย ท่านหลินคงจะเป็นโลกเศรษฐีคนไหนสักคนที่นำเทรนด์บ้าๆนี้มาสร้างสีสันให้โรงเรียนละมั้ง หยุดนะ เมื่อกี้พวกเธอเรียกฉันว่าอะไรนะ ป้าบ้าบออะไรกัน เอ๊นั่นหลินเทียนนี่ แปลกจริง หลังจากทำภารกิจโจรกรรมกินข้าวและทุจริตในการสอบ3ภารกิจนี้สำเร็จ ระบบแจ้งเตือนฉันทันทีว่าจบเกี่ยวกับการสอนเข้าภารกิจเลือก interface ท่านหลิน ทำไมไม่สนใจกันเลยล่ะ ฉันอยากกินอาหารเหมือนครั้งที่แล้วอีกจัง ต้องการโหดๆแบบนี้ใช่ไหม ภารกิจล้มเหลวและมีการลงโทษด้วยระดับความยากยิ่งสูง การลงโทษยิ่งหนักขึ้น ท่านหลิน คืนนี้ที่ห้องฉันมีแค่คนเดียวนะ ท่านหลินก็คือหลินเทียน เป็นไปไม่ได้ ข้อมูลที่ได้มาบอกว่าหลินเทียนจนมาก และก็ยังต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย หรือว่าเป็นแบบนี้นี่เอง หลังจากที่หลินเทียนจัดการเรื่องโจรกรรมเสร็จก็กลายเป็นมหาเศรษฐีมาทันที เขาต้องมีส่วนรู้เห็นกับพวกโจรแน่ๆ หลินเทียนหยุดเดี๋ยวนี้นะ กรุณาเลือกรับภารกิจความยากของภารกิจ ง่าย ปานกลาง ยาก เลือกภารกิจง่ายมาลองดูกันสักหน่อยดีกว่ายังไงก็ไม่ขาดทุน ง่าย หลินเทียน เธอช่วยให้ความร่วมมือในการตรวจค้นด้วย สวยแล้ว ยาก หมดกัน ยาก เธอเสร็จแน่ ยังไม่เอามือออกอีก เอ๋ขอโทษทีนะครับ เวลาไม่รอใคร หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะหลินเทียน เลือกระดับความยากของภารกิจแล้ว ยาก รางวัลรายละเอียด ซื้อรถราคา 2 ล้านบาท 1 คัน และร่วมการแข่งขันรถวิบากภายในเวลา 6 ชั่วโมง รางวัลสำหรับภารกิจ บ่อวงล้อระดับพรีเมียม บทลงโทษภารกิจล้มเหลว สูญเสียความสามารถทางด้านภาษา บทลงโทษนี้ร้ายแรงจริงๆ ถ้าไม่มีความสามารถทางภาษา แล้วต่อไปเราจะพูดต่อรองกับคนอื่นยังไงล่ะ ตอนนี้บ่าย 2 โมง ก็คือต้องซื้อรถให้ได้ก่อน 2 ทุ่ม มากมายจริงๆ ใครก็มาขวางการใช้เงินของฉันไม่ได้ เฮ้ย ฉันลอยขึ้นมาได้ยังไง อย่าคิดหนี โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บอะไรกันเนี่ย จับผมทำไมครับ หลินเทียน ตอนนี้นายมีโทษ ไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทำผิดฐานรบกวนความสงบเรียบร้อยของประชาชน ต้องโดนจับกุม สถานีตำรวจ ยังไม่สารภาพความจริงออกมาอีก ผมก็บอกไปแล้วนี่ครับ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆ ฉันสามารถใช้เวลาอยู่กับเธอที่นี่ได้ทั้งวัน ดูสิว่าเธอจะพูดมันออกมาได้ตอนไหน พี่โจ ถ้าพี่ไม่ปล่อยผม ต่อไปผมคงสูญเสียความสามารถในการพูดจริงๆล่ะครับ อะไรนะ ปล่อยไปเนี่ยนะ ท่านหลินเทียนถูกประกันตัวแล้ว ต่อไปถ้าจะถามอะไรมาถามฉันก่อน ฉันเป็นทั้งผู้ดูแลและทนายของเขา พวกคุณคุยกันไปก่อน ผมมีธุระต้องไปทำ หมดกัน ไม่เหลืออะไรเลย 6 โมงแล้ว ร้านรถก็ปิดแล้วสิ ทีนี้ฉันจะไปหารถราคาสูงกว่า 2 ล้านได้จากที่ไหนล่ะ ปีนปีน อยากตายหรือไง เกือบจะชนอยู่แล้วนะ ใช่เลย ต้องหนีสิ ขอบคุณมากๆนะครับ ใช้ได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า พื้นที่กว้างใหญ่มาก แรงม้าก็เต็มกำลัง เครื่องปรับอากาศอุณหภูมิคงที่อัตโนมัติ เก้าอี้คนขับเบาะหนังแท้ กระจกหลังปรับหมุนได้180องศา นี่ก็คือ2 ล้านไม่ใช่หรอ ราคานี้จ่ายไหว เธอลืมไปแล้วหรือเปล่าว่ายังมีการแข่งรถอีกนะ